สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะที่อู่หรรษานะคะ วันนี้ทางอู่นะคะ มีรถเข้ามาใหม่นะคะเพิ่งลงมาถึงอู่เลยก็เป็นคันนี้นะคะ เป็นหัวเมกาหัวแคปนะคะคัสซีนอกค่ะ เครื่องของคันนี้คือเครื่อง Jo8C ค่ะ เป็นเครื่อง Jo8C คันเร่งสายปั๊มธรรมดาค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ หัวเดิมๆมาจากญี่ปุ่นคันนี้เป็นสีขาวล้วนนะคะ มาสภาพนี้เลย เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปเดินชมภายในหัวเก๋งเครื่องแล้วก็คัสซีนะคะ รอบๆคัน ก็ฝากลูกค้าทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครนะคะที่สนใจอยากได้หัวเมกาหัวแคปเครื่อง Jo8C คัสซีนอกปั๊มสายคันเร่งธรรมดานะคะ ก็แวะมาดูได้ที่อู่หรรษานะคะเพิ่งลงมาใหม่คันนี้ก็ยังว่างยังไม่มีเจ้าของเลยนะคะ เครื่องสวยนะคะคัสซีสวยเดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆคันนะคะ ตัวนี้นะคะ เบาะยังดูสวยนะคะ ยังไม่มีขาดเลยค่ะสำหรับรถคันนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ โครงหลังคานะคะ แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเราถอดซักหมดค่ะไม่มีปัญหานะคะเดี๋ยวทำความสะอาดให้ลูกค้าทุกคันอยู่แล้วนะคะ ก่อนส่งมอบค่ะ ตัวนี้คัสซีมาสภาพนี้นะคะ คัสซีสวยเลย แหนบคันนี้นะคะ มาข้างละ5ตัวค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นคัสซีเรียวปลายนะคะคันนี้ความยาวอยู่ประมาณ5 เมตรกว่านะคะ ถังน้ำมันของคันนี้นะคะ มาเป็นถัง100 ลิตรเนาะ ตามนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนช่วงเข้าไปถังน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะ เกียร์ของคันนี้นะคะ มาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็จะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์แล้วก็บุกันความร้อนใต้หัวเก๋งนะคะ ว่ามาสภาพไหนนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาเดิมๆจากญี่ปุ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเอากระจกขากระจกฝั่งนี้ลงก่อนนะคะ กลัวยกไปเดี๋ยวไปขูดคอนโซลหน้านะคะ เดี๋ยวจะไม่สวยนะคะ คอนโซลหน้านะคะ มาสภาพนี้นะคะ สภาพสวยนะคะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ วันนี้นะคะ ช่างทำงานนะคะ ก็เสียงอาจดังก็ขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะยกหัวให้ดูเครื่องยนต์กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างหัวเก๋งกันบ้างนะคะ คันนี้มาสภาพนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่าน เป็นเครื่อง JO 8C ค่ะ เป็นเครื่อง210 นะคะ ตามนี้นะคะ เครื่อง 6 สูบธรรมดานะคะ ปั๊มธรรมดาค่ะ คันเร่งสายนะคะสำหรับรถคันนี้ หมายเลขคัสซีก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งหน้าซ้าย เดี๋ยวเราไปดูหมายเลขเครื่องอีกฝั่งหนึ่งนะคะ หมายเลขเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ จะอยู่ฝั่งหน้าขวานะคะ ถ้าเป็น JO8C นะคะ รถคันนี้มาเครื่องยนต์สภาพสวยนะคะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็เพิ่งลงมาเนาะถ้าลูกค้ามองหาอยู่นะคะ มาเลยค่ะ รถคันนี้เพิ่งลงมาถึงอู่วันนี้เลย ยังไม่มีเจ้าของด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจแวะมาดูรถได้นะคะ มาทดลองขับโดยตรงได้ที่อู่ของเราเลยนะคะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีรถรุ่นนี้เนาะมาลงใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นหัวเมกาหัวแคป เครื่อง JO8C คาสิโนคันนี้ยังว่างนะคะ ถ้าใครอยากได้รุ่นนี้ไปไว้ใช้งานสักคันนะคะ ก็แวะมาดูหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่อู่หรรษานะตามเบอร์โทร 081-361-9239 นะคะ 089-277-8549 นะคะ แวะเข้ามาเยี่ยมชมที่อู่หรรษาของเรากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ